ครับ สวัสดีครับ ผมนักพัฒน์อบตนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาดูเกษตรกรคนเก่งจังหวัดนครสวรรค์ คุณพี่บัวลอยแตงอ่อนนะครับ ตรงนี้ สายพันธุ์บอนะครับ สายพันธุ์บอที่กำลังนิยมอยู่ในท้องตลาด เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าการเลี้ยงแพะต้องเลี้ยงยังไงบ้างครับ คุณป้าบัวลอยเนาะ เลี้ยงแพะ ครับผมเป็นยังไงครับ แพะตอนนี้
ก็ราคาก็พอได้ทำให้เศรษฐกิจเรา แบบอาชีพเสริมอ่ะ
อาชีพเสริม เลี้ยงเยอะไหมครับเนี่ย
80 กว่าตัว
80ตัว
85 ตัว
85ตัวเลี้ยงยากไหมครับ
ก็เลี้ยงไม่ยากอ่ะบางทีถ้ามันเป็นหวัด เราก็เอาทิฟฟี่ให้กินก็ได้มันก็เหมือนเด็กน้อยอ่ะดูแลเหมือนเด็กน้อย
อื ม อืม โรงเรือนนี่สร้างยังไงนะครับ
โรงเรือนนี่ก็ เอา เป็นไม้ยูคาลำละ10 บาท
เรา
ไม้แบบนี้ลำละ10 บาท
ครับผม
ก็ไปซื้อมาจากไอ้
แล้ว
อ่างทอง
ต้องสูงจากพื้นเท่าไหร่ครับโดยปกติเนี่ย
ถ้าปกติมันเมตร 50
อ๋อไม่50
ทำไมถึงต้องสูง1.50 มอะครับเพราะว่า
อ๋อ พื้นไอ้แก๊สมันพลามัน อากาศหายใจของแพะอะขึ้นมามันจะมีโอกาสเป็นโรคเป็นอะไรได้
อ๋อ
คุณป้านี่ คุณพี่บัวลอยนี่เลี้ยงแพะแบบปล่อยทุ่งหรือว่า เลี้ยงยืนโรงนะครับอันเนี้ย
เลี้ยงปล่อย
เลี้ยงปล่อยทุ่ง อืม
นี่เรา
ให้กินอะไรเนี่ยครับ
ก็ถ้าหน้าฝนเราก็ตัดกระถินมาให้กินแล้วก็เกี่ยวหญ้าขนตัดหญ้าขนมันก็มัดเป็นก้อนแล้วก็ตั้ง
คุณป้า แพะนี่ มีสักกี่พันเนี่ยครับป้ารู้ไหม
อ๋อมันมีชาแนนแองโกและบอลูกผสมบอเลือดผ่าน
พาหนึ่ง อืม อืม
เออนั่นแหละ
อืม
มันจะมีหลายสายพันธุ์
แล้ว
แต่ที่คุณป้าเลือกนี่เลี้ยงนี่เลือกเลี้ยงพันธุ์สายพันธุ์
เป็น พันธุ์บอเลือดผ่าน
บอเลือดผ่านนะครับ
ทำไมถึงต้องเป็นพันธุ์บอเลือดผ่านที่เลือกเลี้ยง
มันมีน้ำหนักไงพูดถึงเราเป็นชาแนนเป็นอะไรเนี่ยมันจะ ทิ้งกันตัวหนึ่งพูดถึงไอ้เลือดผ่านนี่เราได้10 กิโล ถ้าเลือด ธรรมดาเลือดนั่นมันก็จะห่างกัน3 โล
อ๋อ
น้ำหนักมันจะไม่เท่ากัน
จะได้ในเรื่องของน้ำหนัก
เออมันจะได้น้ำหนัก
ก็คือถ้าเทียบกัน ในช่วงของอายุในการเลี้ยงครับเนาะ เกิดพร้อมกัน เลี้ยงไล่ๆกันช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนี่น้ำหนักของพันธุ์บอ
น้ำหนักมันจะพันบอนี่มันจะหนักกว่า
อ๋อครับ
อืมอืม
ก็เลยเลือกเลี้ยงพันธุ์นี้เนาะ
เออเลยเรียก
ครับ
พันนี้
ครับ ป้าขาด แล้วคุณป้าจับสัตว์ยังไงเนี่ย
อ๋อก็ใส่ถุงมือเวลาเราฉีดยาฉีดอะไรเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ไม่
ไอ้
ไม่หมายถึงว่า
พูดถึงยังไง
เวลาคุณป้ารู้ได้ยังไงว่าตัวไหนจะเป็นตัวเป็นสัตว์อะเป็นสัตว์อะอืม
อ๋อ อ๋อถ้ามันเป็นเดี๋ยวตัวผู้มันก็ไล่ทับเองเออ
อ๋อ
ตัวผู้มันจะไล่ทับของมันนั่นแหละ
อืม คืออันนี้คือคุณป้าเอาตัวผู้คุมฝูงไว้
เอาตัวผู้ฝูงไว้
แล้วคุณป้าขายที่ไหนเนี่ยครับเลี้ยงแล้วเนี่ย
ก็ชาวบ้านบางทีคนโน้น พ่อค้าเนี่ยแบบคนไหนให้แพงก็มาก็ขาย
อืมไม่ผูกขาดกับพ่อค้า
อืม
ไม่ผูกขาด
คนใด
อืม
ครับ เป็นทางเลือกที่ดีนะครับกับ
อืมแต่
เป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักเนี่ยคุณป้า
อ๋อเป็นอาชีพหลักเลย
อ๋อ
แต่ก่อนเลี้ยงงัวอยู่ไง
แล้วก็เลี้ยงวัว
อืมงัวเป็น
แล้วทำไมถึงเลิกล่ะครับ
งัวมันช้า
ช้า
ไอ้ที่ว่าไม่ช้าไม่อะไรแล้ว มันไม่มีที่อยู่
อืม
เลี้ยงงัวมาตัวเดียว ซื้อมา8,500
ครับ
รับจ้าง พอเลี้ยงมา20-30 ปี พอได้ เยอะเอ๊ะทำไงเขาจะไม่มีที่อยู่
อืม
ก็เลยซื้อนาไป3 ไร่
อันนี้ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเลยเนาะ
งัวไปเลย หมดแต่เหลือมาซื้อแพะ
ครับ ขี้แพะเนี่ยเอาไปทำอะไรเนี่ยครับ
อ๋อมีคนมารับซื้อกระสอบไป20 บาท
อ๋อกระสอบละ20 บาท
กระสอบไป20
นี่สรุปว่าขายหมดทุกอย่างเลยนี่เลยครับ
ได้
อื
อ๋อกระสอบปุ๋ย
ม
<laughs> กระสอบปุ๋ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยกระสอบไป20 บาท
อ๋อครับ
เออจะมีเขามา
อืม
ซื้อเลย
เรากรอกให้เขาหรือว่าเขามากรอกเอาเอง
อ๋อกรอกให้เขาอันนี้
อืม
พอได้เยอะเดี๋ยวก็โทรให้เขามาเอา เพราะเขาจะสั่งไว้เลยเขาเอาไปทำใส่ข้าวโบลี่ที่ปลอดสารพิษอ่ะ
อืม
อืม ทีนี้ก็คือมีออร์เดอร์ในเรื่องของขี้แพะตลอด
เออมีตลอดทีนี้ป้าไม่มีเวลากรอกทีนี้ก็จะรื้อไง
ครับ
แบบมันต่ำจัด
ครับ
กลัวมันจะไม่สบายอะไรใช่ไหมล่ะ
อืมครับ
อืมนั่นแหละ ไอ้กรมปศุสัตว์เขามาดูหัวหน้าเขามาดูเขาบอก ให้เมตร 50ทีนี้อากาศสูงยิ่งสูงยิ่งดีเพราะมันหายใจขึ้นมันจะรับแก๊ส
ครับ อันนี้ในเรื่องของการตลาดสมมุติว่าถ้ามีคนสนใจที่จะเลี้ยงมาขอแบ่งจากคอกนี้ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อก็ได้
ป้าผมขอเบอร์ป้าหน่อยสิเผื่อมีคนสนใจ
อ๋อ 080-168-3683
ครับผม สนใจก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้โทรมาเบอร์นี้ได้เลย
โอเคนะครับ
หรือว่า เกษตรกรผู้สนใจจะเลี้ยงแพะรายใหม่ถ้ามีอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงนี่คือสามารถมาพูดคุย
อ๋อมาพูดคุยได้
ครับ
ป้าครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณป้ามากนะครับที่ให้ข้อมูล
อืม
ทาง ทีม ของอบตนะที่เราจะช่วยกันส่งเสริมด้านอาชีพด้านการเกษตรอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมด้านการเกษตร ด้านปศุสัตว์นะครับผมขอบคุณมากครับ
อืม
ครับ
ครับผม
โอเคครับ